สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้เราไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันอังคาร แล้วก็อาจจะอายุต่างกันหรือเปล่า แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ค่อนข้างที่จะตกเป็นรองในความสัมพันธ์ ตัวเราเองอาจจะต้องยอม จะต้องคอยง้อ คอยเอาอกเอาใจ คอยตามใจ คอยดูแลเขาทุกอย่าง ซึ่งมันมีความห่วงใยในความสัมพันธ์นี้ บางความสัมพันธ์บางคู่อ่ะ มีลูกหรือมีภาระร่วมกันแล้ว เดี๋ยวขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1 กับเขาที่เรานึกถึงนะคะ ห้าไม้ จะ Hierophant จะติด สามเหรียญ Temperance ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่ 1 อ่ะวันเกิดก่อนนะ มีเลข 3 เลข 5 ในวันเกิด ลัคนาราศีพฤษภตุลธนู ธนู ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อยากจะขยับขยายความสัมพันธ์ อยากจะ ถ้าคบกันอยู่ก็อยากจะแต่งงาน ถ้าแต่งงานจดทะเบียนกันแล้วก็อยากจะมีลูก ถ้าจัดงานแต่งงาน คืออยากแบบเพิ่มขึ้นในอีกระดับหนึ่งของความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่แบบให้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันดันมีความขัดแย้ง มันดันมีความคิดเห็นที่ไม่ลงตัวไม่เข้ากัน อาจจะมีการทะเลาะหรือไม่ได้ทะเลาะหรอก แต่ว่ารู้สึกว่า อยากทำอย่างนี้อยู่ฝ่ายเดียว เช่น เป็นฉันหรือเปล่าที่อยากแต่งงานอยู่ฝ่ายเดียว เป็นฉันหรือเปล่าที่อยากมีลูกอยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่เห็นด้วย มันก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้ง มันมีปากเสียงกันอย่างนี้มาเรื่อยๆมาโดยตลอด แล้วก็มันถูกรับการแก้ไขปัญหาด้วยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เป็นคนไกล่เกลี่ยเจรจาให้ หรือทุกครั้งที่มีปัญหามันก็จะได้รับการแก้ไขตลอด เพราะอะไรรู้ปะ เพราะมันมีการปิดหูปิดตา เพราะมันมีการแบบ โอเค ไม่เป็นไร ฉันโดนเอาเปรียบ ไม่เป็นไร ยอมเพราะรัก ยอมไปก่อน ก็ยอมไป คือมันต่อให้ไม่แฟร์มันก็มีการปิดหูปิดตาในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วตอนนี้มันอาจจะมีการแบบ ไม่พูดไม่จากัน คนนึงอยากคุย คนนึงอยากปรึกษา แต่อีกคนนึงก็หนีปัญหาตลอด ไม่คุย ไม่ยอมพูดคุย อ้างว่ายุ่งงาน อ้างว่าติดงาน ไม่มีเวลาให้ ไม่อะไรเลยอะนึกออกปะ อาจจะเป็นเขาก็ได้ แต่ตัวเขาอะอาจจะกำลังปรับสมดุลตัวเอง ปรับความสัมพันธ์นี้ คนละครึ่งได้ไหม ยังไม่อยากแต่งตอนนี้เลย จดทะเบียนไปก่อนได้ไหม หรือยังไม่อยากมีลูกเลย เราช่วยกันเก็บเงิน คือเขาอยากประนีประนอม แล้วความสัมพันธ์เนี้ย ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ดี แต่ตอนเนี้ยถามว่าดีขึ้นไหม ก็ดีขึ้นนิดนึงแล้วกัน ไม่ทะเลาะกัน แต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกัน ก็กลายเป็นว่าปรับกันคนละครึ่ง เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ พฤษภ พิจิก ธนู กัน เมถุน พฤษภ พิจิก กัน ธนู เมถุน ในนี้มีคนชอบสื่อสาร มี perfectionist มีคนเจ้าระเบียบ จู้จี้จุกจิก มีคนชอบเดินทาง มีคนมีความรู้ มีคนแบบอยู่ไม่ติดกับที่ ทำอะไรชอบมีเป้าหมาย มีคนปิดบังความรู้สึก มีคนที่รักยาก แล้วก็ลืมยากเช่นเดียวกัน เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ นึกถึงหน้าเขานะคะ Wheel of Fortune 9 ดาบ 5 เหรียญ 5 ถ้วย จะติดใต้สำรับเป็น5ไม้ ถ้าถามว่าเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เราว่าตัวเขาเองอะก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์ก็อยากเป็นในแบบที่เราคุยกันไว้อยากให้มันดีขึ้นอยากให้มันขยับขยายขึ้นแต่ตัวเขาเองอะกับความสัมพันธ์นี้เขาไม่โอเคแล้วหรือเปล่าเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะมันมีแต่ความขัดแย้งมันมีแต่ความเครียดตัวเขาเองอาจจะเครียดส่วนตัวหรือว่ายิ่งอยู่กับความสัมพันธ์นี้ยิ่งเครียดยิ่งมองเห็นแต่ข้อเสีย เธอเคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะมัน พูดไปมันก็จะดูเสียความรู้สึกอะ คือตัวเขาเองอะ รู้สึกว่ากับความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อเรื่อยๆได้ไหมมันไปต่อเรื่อยๆได้แต่ตัวเขา เหมือนยิ่งไม่เห็นอนาคตกับการไปต่อในความสัมพันธ์นี้เรื่อยๆแต่ทุกวันเนี้ยที่ไปอยู่ที่ยังไปต่อมันไปต่อด้วยหน้าที่มันไปต่อด้วยความรับผิดชอบมันไปต่อด้วยความคุ้นเคยและความเคยชินอะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันก็สร้างความคิดเยอะคิดมากสร้างความเครียดให้กับเขาอยู่ตัวเขาเองก็ยังไปต่อแต่ไปต่อกับความ ดูแต่ปัญหาโฟกัสแต่ปัญหาโฟกัสแต่ข้อเสีย จนลืมไปว่าเราเองก็มีข้อดีเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขายังไปต่ออยู่บางคนอาจจะจดทะเบียนกันแล้วก็ได้หรือบางคนอาจจะมีพันธสัญญามีข้อตกลงมีการเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างเลยทำให้ได้อยู่ด้วยกัน ตัวเขาเองก็แบบ โอเคไม่เป็นไรงั้นก็อยู่แต่ก่อนหน้านี้มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหนักมากหรือเปล่าเลยทำให้ความคิดเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาก็จะยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ไปต่อเพียงแค่ร่างกายแต่ใจคือเหมือนไม่อยู่แล้วถามว่านอกใจไหมมันไม่ได้นอกใจอะ แต่มันเป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนจะหมดรักเหมือนคนที่จะแบบ ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นถึงเรื่องความรักเลยแล้วความรักเดียวที่ไพ่ขึ้นในตอนนี้ก็คือความผิดหวังความเสียใจความ หมกมุ่นกับความผิดพลาดในอดีตสิ่งเก่าๆที่มันพลาดไปแล้วอะไรแบบนี้มากกว่าก็เลยบอกว่า ถ้าถามว่าเขาจะยังไงต่อเขาจะยังไปต่อแต่ไปต่อด้วยแค่ร่างกายคืออย่างเงี้ยกองที่ 1ถ้าอย่างนี้ลองหาเวลาไป เที่ยวด้วยกันไหมหรือไปทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นไหมเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นเนี่ย เธอลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเธอลองแบบแก้ไขปัญหากันอีกครั้งหนึ่งไหมลองพูดคุยกันด้วยเหตุผลถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งงานเขายังไม่ได้รีบอยากแต่งงานนะคะ คืองี้ มันก็ยังต้องพูดคุยกันอยู่ดีเห็นปะแล้วก็กองที่ 1นะคะปัญหาที่มีอยู่อะอย่าปล่อยไว้ให้มันคาราคาซังอย่าแบบโอเคไม่เป็นไรเราไม่ต้องเถียงกันหรอกเราไม่ต้องทะเลาะกันหรอก ไปต่อเหอะแต่การไปต่อมันเป็นการมองข้ามความสัมพันธ์ยิ่งไม่คุยยิ่งสะสมปัญหานั้นก็เลยไม่อยากให้หนีปัญหาสักเท่าไหร่อยากให้เผชิญหน้าคุยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเพราะว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงมากมันเกือบจะ toxic แล้วอะ สาเหตุที่มันไม่ toxic มันเป็นเพราะว่าไม่คุยกันไม่แก้ไขปัญหามองข้ามแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนด้ายที่แบบพันยุ่งเหยิงมากเลยเธอแก้ปมสักปมหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปต่อโอเคเนาะโอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่2ไพ่ใบนี้มีคนเกิดวันพฤหัสมีคนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2อะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีใจให้กันแบบบริสุทธิ์มีความช่วยเหลือมีความแบ่งปันคือมันเป็นจิตบริสุทธิ์คือถ้าแบบว่า ตัวเขาเองเดือดร้อนตัวเราเองก็อยากให้ความช่วยเหลืออยากให้คำแนะนำอยากให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาตัวเขาเองก็เช่นกัน ใครสักคนหนึ่งในที่นี้มีความเป็นผู้นำสูงอีกคนหนึ่งมีความใจเย็นเหมือนคน ใจร้อนกับใจเย็นมาอยู่ด้วยกันแต่คนที่ใจร้อนเวลาอยู่ด้วยอ่ะก็ มักจะใจเย็นเป็นพิเศษกับคนคนนี้เวลาที่อยู่ด้วยกันเวลาที่ได้อยู่ใกล้กันอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่2หน่อยนะคะ7ไม้ The Sun Hierophant เธอเครียดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเธอมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับคิดเยอะคิดมาก โอ๊ย จริงๆไพ่ใบนี้หงายมาแล้ว9ดาบเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่เอาแล้วเราก็ถามว่าเธอเครียดอะไรหรือเปล่าเธอมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับหรือเปล่า ควีนถือไม้ใต้สำหรับเป็น สเตนลัคนาราศีสิงห์สิงห์สิงห์แล้วก็สิงห์แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์พฤษภ เลข7เลข9ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุไฟ แล้วก็สิงห์ คนที่เลือกกองที่2นะคะรู้สึกว่าบางคู่บางคนอาจจะเป็น LGBT หรือเป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้ว เขาค่อนข้างที่จะยอมเรามากแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะดูแลใส่ใจเขาได้ดีมากๆความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการแข่งขันมีการพยายามเข้าหาหนักมากอยู่ฝ่ายเดียวมีอุปสรรคมีความพยายามมีการที่จะไปต่อการที่จะลุย แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีความสุขตัวเราเองรู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่กับเขามากมีอิทธิพลมีพลังงานบวกบวกบวกแล้วก็บวก อยู่ด้วยกันรู้สึกแบบเหมือนได้แก้ไขปัญหาถ้ายังไม่ได้คบกันก็อีกนานเลยอะ มันเป็นความสบายใจที่อยากดูไปเรื่อยๆที่ไม่รีบร้อนอะไรเลยแต่ว่าถ้าคบกันแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาตลอดไป ตอนนี้มีใครสักคนหนึ่งที่คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์หรือเปล่า อาจจะเป็นเขาไหมที่คิดเยอะคิดมากกลัวว่าเราอะจะมีคนอื่นเข้ามาหา เพราะตอนนี้ตัวเราเองดูค่อนข้าง productive ค่อนข้าง active ค่อนข้างดูมีพลังงานที่แบบ สนุก พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ดูมีไฟในการทำอะไรก็ตาม แล้วก็ช่วงเนี้ย ตัวคนที่เลือกกองที่2อาจจะ ถ้าไม่ใช่คนที่เลือกกองที่2จะเป็นผู้หญิงพลังงาน feminine ถ้าเพศเดียวกันก็ดูแล้วกันว่าใคร feminine มากกว่ากัน มันจะมีความแบบทำงานเก่งเข้าสังคมเก่งดูสนุกจังเลยดูมี energy บวกดูพลังงานล้นดูแบบดูน่าเข้าหาซึ่งเขาอาจจะคิดเยอะคิดมากกลัวว่าจะมีคนเข้าหาเราเยอะหรือเปล่า การงานค่อนข้างที่จะเด่นมากๆเลยคนที่เป็น feminine ในช่วงเนี้ย ขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2นะคะหรือออกเป็นวันก็ได้ หรือเขาที่เรานึกถึงธนู คนที่ชอบเดินทางคนที่อยู่ไม่ติดกับที่ กัน กรกฎ เธอในเนี้ยมี feminine สูงมากมีความแบบชอบดูแลชอบใส่ใจจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบ ถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่ได้เป็นอะไรแต่หน้ามันออกอารมณ์มันออกแต่แค่ไม่บอกอะว่าเป็นอะไรแล้วก็อยากให้รับรู้ได้ด้วยตัวเองมีพลังงานความเป็นแม่สูงมากๆแล้วก็ปกปิดความรู้สึกสูงมากๆเช่นเดียวกัน คนเกิดวันพฤหัสโอเค คนเกิดวันจันทร์อ่อนไหว เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ ควีนถือไม้ เด็กถือถ้วย ควีนถือถ้วยThe Devil แปดไม้ใต้สำรับเป็นจัสติส จริงๆแล้วอะเขาอาจจะ ไม่สนการ เขาเรียกว่าอะไรอะ การมีส่วนร่วมหรือ ไม่ใช่ เขาจะไม่สนความถูกต้องความยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตที่ผ่านมา เขาจะไม่สนความแฟร์ เขาจะ ไม่สนว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องนะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ใช่เวลานะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ใช่ตามที่เราตกลงกันไว้ เขาจะไม่สนอะไรแล้ว แล้วก็คนที่เลือกกองที่2ถ้าเธอหยิ่ง เธอไม่สนใจเขาในตอนนี้ขอให้ทำต่อไป ให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหา ถ้าเขาไม่เข้าหาก็ ปล่อยเขาไป เพราะรู้สึกว่า ไพ่บอกว่าให้เธออยู่เฉยๆ ให้เธอมีเสน่ห์ ให้เธอ มีพลังงานความน่าเข้าหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะมาเข้าหา เดี๋ยวเขาจะแบบหาช่วงเวลามาใกล้ชิด อยากใกล้ชิดตัวเขาเองอะ กลัวว่าจะเสียเราไป สำหรับเราเรารู้สึกแบบนั้นนะ กลัวว่าจะเสียเราไปคิดเยอะคิดมาก กลัวว่าแบบทำแบบนี้แล้วกองที่2จะไม่ชอบ ทำแบบนั้นแล้วกองที่2จะไม่สนใจ กองที่2จะอย่างงู้นเนี่ย คือเขาคิดมากกับการกระทำของเขาว่าทำออกมาแล้วเราจะรู้สึกยังไง ก็เลยมองว่าให้เขาเข้าหา เดี๋ยวเขาจะเข้าหา เดี๋ยวเขาจะใช้ความใกล้ชิดเป็นตัวเชื่อม แล้วตัวเขาเองค่อนข้างที่จะมี passion กับเรา เขายังตัดเราไม่ได้ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะ หาวิธีมาเข้าหาเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปดื่ม ชวนไปเที่ยว หรือชวนไปทำอะไรที่แบบ ได้ใกล้ชิดกัน ได้ดึงดูดกัน หรือหาวิธีที่ทำให้เราแบบโหยหาเขาอะ แล้วก็รู้สึกว่า มันอาจจะมาแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว มีการพูดคุยเจรจาสื่อสารมา หรือว่ามีการชวนไปเที่ยวชวนไปทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีเป้าหมาย ฉะนั้นกองที่2ก็เตรียมตัวตั้งรับไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะทำเร็วๆนี้ กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ ถ้าเขา offer อะไรมาก็อยากให้เรารับไว้หน่อย อย่าเพิ่งดุ อย่าเพิ่งแบบ ขอคิดดูก่อน เล่นตัวอะไรเงี้ย อย่าเพิ่ง ยังไม่ใช่เวลาในการเล่นตัว รับไปก่อน ไปก่อน โอเคเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ คนที่เลือกกองที่3ไพ่ใบนี้นะคะ มีคนเกิดวันพุธ มีคนที่ มักจะขอความสัมพันธ์ ขอความรักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพูดจาแล้วจะได้ความรักมา แต่ว่าความรักของคนที่เลือกกองที่3มักจะต้องใช้เวลา ขอดูความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่3กับเขาที่เรานึกถึงหน่อยนะคะ เก้าไม้ Wheel of Fortune 5เหรียญ The Moon <laughs> 6ถ้วยถามถึงคนเก่าเหรอคนเก่าที่ยังรู้สึกดี ธนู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 แล้วก็ธนูพฤษภ มีน พิจิก เลข6เลข9เลข5เลข1เลข0ในวันเกิดคนที่เลือกกองที่3มีปัญหาเรื่องการเดินทางไหมมีปัญหาเรื่อง ระยะทางมีปัญหาเรื่องความรู้สึกไหมอยู่ใกล้กันแค่เนี้ยแต่ไม่เจอกันสักที เธอกำลังถามถึงความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากๆแต่เธอปล่อยวางไม่ได้เธอทิ้งเธอตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เธอยังรู้สึกว่าอยู่ต่อไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรหรือถ้าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้อยากไปขนาดนั้น หรือถ้าจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปหาคนอื่นแล้วไปหาใครอะหาเป้าหมายใหม่ไม่เจอไม่รู้จะทำยังไง ความสัมพันธ์นี้เหมือนจักรวาลเหวี่ยงมาให้เจอกันเลยวนวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ย รู้สึกว่า ก็ยังอยู่แบบนี้ เดี๋ยวดี เดี๋ยวแย่ ดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งก็แย่อีกแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่วุ่นวายมาก ในอดีตที่ผ่านมาตัวเราเองแบกความสัมพันธ์นี้ไว้เยอะมาก ตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้น 10% แล้วก็ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานเลยไม่มีเวลาให้กันนะในช่วงเวลาที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้ของคนที่เลือกกองที่3เป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อเรื่อยๆ หาปลายทางไม่เจอหาอนาคตไม่เจอ ไม่รู้ว่าคุยกันไปทุกวันนี้คุยกันไปเพื่ออะไร คุยกันไปแล้วจะได้คบไหม อ้าวไม่ได้คบหรอ แล้วทำไมก็ยังคุยกันไปอยู่ ไม่รู้เลยว่าปลายทางมันจะไปสิ้นสุดที่ไหน แต่ไม่เห็นแสงสว่าง ไม่เห็นเป้าหมาย ไม่มีอะไรร่วมกัน ไปวันๆ คุยกันไปวันๆ หรือถ้าไม่ได้คุยกันแล้วก็รู้สึกต่อกันไปวันๆ แต่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ มันเป็นความรู้สึกที่คิดเยอะคิดมากอ่อนไหวอยากหาทางออกจากความสัมพันธ์นี้แต่ก็ไม่ได้สักทีแล้วก็ยังรักยังรู้สึกดีอยู่ยังมีเยื่อใยยังมีความผูกพันยังมีอะไรที่แบบ ความรักความเป็นห่วงความคุ้นเคยความรักเอยใดๆคือมีความรักพูดง่ายๆเลยว่ารัก รักมากๆผูกพันสุดๆไม่รู้ผูกพันอะไรขนาดนั้นถึงถามว่าถามถึงคนรักเก่าเหรอ ขอเช็คลัคนาราศีหรือว่าวันเกิดของคนที่เลือกกองที่3หรือเขาที่เรานึกถึงนะคะ พิจิก ธนู เมถุน ตุล เมษ เด่นในเรื่องการสื่อสารนะ ไม่ว่าจะเป็นการ Gossip Girl เป็นคนชอบเจรจาชอบสื่อสาร เป็นพวกชอบพูดเพื่อความยุติธรรม พูดอะไรแบบมีเป้าหมาย หรือบางทีก็ไม่พูดไปเลยเพราะว่าอารมณ์อ่อนไหว ไม่อยากให้ใครรับรู้เรื่องอารมณ์ แล้วก็บทจะพูดก็พูดออกมาเลย เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เจ็ด <laughs> หก ดาบ หกไม้ ควีนดาบ โอ้ยแป๊บนึงนะ เขาจะยังไงต่อกับกองที่3 Judgment หรอ ใต้สำรับเป็น3ดาบ ความสัมพันธ์นี้มันเคยผ่าน ความอกหักความผิดหวังกันมาก่อน ตัวเขาเองก็ผิดหวังเหมือนกัน เขาเคยทำให้เราผิดหวัง เขาเคยทำให้เราอกหักมาก่อนน่ะ เขาจะจบสิ่งเก่าๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะ ไม่ได้ดีขึ้นนะ แต่มันจะมีการเริ่มใหม่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ไม่เอาแล้วเรื่องราวเก่าๆจบเหตุการณ์เก่า จบการนอกใจกับคนเก่ามาเริ่มต้นใหม่ แต่ปัญหายังคาราคาซังอยู่ ปัญหาเดิมๆยังมีอยู่ ความเจ้าชู้ของเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลง นิสัยเดิมๆของเขายังมีอยู่ ยังไม่ได้รับการแก้ไข แต่มันจะมีการฝืนไปต่อ มีการพูดคุย มีการเข้ามาหาแน่นอนรับมือได้เลย จักรวาลเป็นคนเหวี่ยงมา ยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน ยังต้องได้ไปต่อ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยการกลับมาของเขาให้ระวังว่าเราจะกลับไปคิดเยอะคิดมากเครียดหรือมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเพราะเขาอีก ตัวเขาเองจะพยายามเข้าหาหนักมากในความสัมพันธ์ แล้วเขารู้ว่าถ้าเขาลงมือทำเขาจะเอาชนะใจตัวเราเองได้ รอบนี้ขอให้เราเองใจแข็ง เยอะมากๆ รอดูการกระทำของเขาก่อนว่าเขาจะให้ความชัดเจนได้แค่ไหน ให้เขาเป็นฝ่ายลงมือทำ ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามบ้างในการเข้าหา แล้วก็แสดงความชัดเจนของเราออกไปเลยว่าอยากได้สถานะ อยากได้การเปิดตัว อยากได้ให้คนอื่นรับรู้ ไม่ได้รู้กันแค่2คนแบบเนี้ยบอกไปเลยให้เขารู้ ถามว่าเขาให้ไหมอาจจะต้องมีการเปิดใจพูดคุยกันนะแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะมีการพูดเปิดเผยความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับเราเพื่อดึงเรากลับไปก็อยู่ที่พิจารณาของเราว่าเราจะเอายังไงจะไปต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้หรือจะยังไงก็ รับไว้พิจารณาแล้วกันความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนโอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ